สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าที่คุณจาบจ้วงถึงสถาบันเบื้องบนเนี่ย คุณว่างมากกันหรือไงครับ หรือว่า บุพการีไม่ได้สั่งไม่ได้สอน ครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนถึงได้พูด ประมาณว่าเหี้ยสัตว์หมาได้ขนาดนี้ พระองค์ท่านน่ะพัฒนาความเจริญให้กับประเทศ แต่ตัวของพวกตะกรวดแดง กระบือแดงเนี่ย ทำอะไรให้ประเทศบ้าง นอกจากความล่มจม ความชิบหายอย่างนี้ แม่ง เผาศาลากลางนี่ถูกเหรอ ยิงนักศึกษานี่ถูกเหรอ เผาทำเนียบนี่ถูกเหรอ ไม่ทราบว่าใช้สมองส่วนไหนคิดถึงได้ทำได้ขนาดนี้ อยากรู้จังว่าบรรพบุรุษเนี่ยที่อยู่ในหลุมเนี่ย จะร้อนกันถึงขนาดไหนนะครับ พยายามทำอะไรเนี่ยให้พัฒนาประเทศ ไม่ใช่ทำความจังไรให้กับประเทศชาติ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณรักพ่อแมวคุณมาก รักทักษิณคุณมาก รักนายกยิ่งโง่คุณมากเนี่ย ถ้ามันรวยขนาดนั้นก็ไปถมทะเลย้ายไปอยู่ประเทศที่เหี้ยด้วยกันดีไหมครับ เพราะว่ามันเดือดร้อนประชาชนที่รักแผ่นดินนะครับ คือยังไงเนี่ย ถ้าพวกคุณไปผมว่าแผ่นดินไทยคงสูงขึ้นนะครับ ผมมีตัวตนอยู่จริงครับ ไม่กลัวคนอย่างพวกคุณครับ บอกได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ